มาใหม่ Softail Slim เครื่อง103 6 speed ปี 2012 นี่มาใหม่สดๆร้อนๆเนี่ยเอาลงให้ดูกันเลยเห็นเลย ลงเลยลงเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขอโชว์ด้วยไงเนี่ย มาแล้วมาแล้ว โคตรเท่ เอาลงปุ๊บเดี๋ยวรีวิวเลยขี่ให้ดูเลย มาแล้วสุดหล่อเรา รีวิวให้ชมเลย เอาแม่งตรงนี้เลย ขี่ให้ชมเลย ลงปุ๊บขี่เลย เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวรถกัน เครื่อง103เสียงกระหึ่มมาก สวัสดีครับนี่นะครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับเจ้า Softail Slim นะครับ ปี 2012 นะครับเครื่องยนต์ 103 cubic นะครับ เกียร์ 6 speed นะครับคันนี้นะครับสีดำด้านนะครับสภาพใหม่กิ๊บเลย มาพร้อมแผ่นโหนนะครับ ไฟหน้า LED มีกันล้มไฟ fog lamp นะ กรองแต่ง Arleness ท่อ Vance & Hines Big Radius นะครับ เบาะมีเบาะซ้อนให้มีพักเท้าหลังให้ครบเลย สวยเลยคันนี้สีดำด้านนะสภาพกิ๊บเลย นี่เลนไฟเลี้ยวเนี่ยสีแดง สวยมาก ดูเลขไมล์ เลขไมล์นะครับเพียง 12,278 ไมล์นะครับ คันนี้สภาพกิ๊บเลย ผมขอเปิดราคาเพียง 599,000 บาทนะครับรถทะเบียนแท้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับหรือลูกค้าท่านใดนะครับมีรถรุ่นไหนจะเอามา turn ก็ยินดีนะครับเสนอเข้ามาได้นะครับเราวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ